จะกล่าวถึง cyber โลกา เหล่ามนุษย์นานาใช้งานอยู่ ทั้งร้ายดีมีมาน่าเอ็นดู มีผู้คุมอุ้มชู ชื่อพระอิน...เทอร์เน็ตเอ่ย ตอนดี online
โอ้ยตายตายตายเซ็ง ทำอะไรอยู่อะ
น้องกบเด็กพิการเกิดมาตัวเขียว ขอคนละหนึ่งชื่นชอบหนึ่งแบ่งปัน เพื่อช่วยน้องค่ะ น่าสงสารจุง จัดไป ทำความดี
ไร้สาระ
เล่นเกมนั่นแหละไร้สาระ
ทำความดีนั่นได้อะไรมั่งเล่นเกมยังได้สนุกได้เพื่อน
นี่ก็ดี ได้ความสุข ได้บุญ ได้เพื่อนจิตใจดีกว่าพวกติดเกมด้วย
เฮ้ยพูดแบบนี้ตัวตัวกันดีกว่า
ก็เอาสิ คิดว่ากลัวเหรอ
อยู่ด้วยกันก็หันหน้าคุยกันดีๆสิปะโธ่เล่นเกมแล้วสนุกมันก็ใช่ แต่ออกไปทำความดีมันก็มีประโยชน์นะ
แหมก็รู้ละครับแต่วันๆต้อง online จะเอาเวลาที่ไหนไปทำดีครับ
เฮ้ย ไม่รู้หรือเขาขอความช่วยเหลือชวนกันทำดี online กันให้เพียบ
ใช่ค่ะ หนูทั้งกดชื่นชอบ แบ่งปันออกจะบ่อย
ไหนดูสิ ขอบริจาคเสื้อผ้าช่วยชาวเขาอันหนาวเหน็บ
หนูส่งเสื้อไป2 ลัง
เอ้า ป้าเนี่ยหลอกเอาไปขาย
ว้าย
คุณยายเลี้ยงหมาจรจัด 3,000 ตัว ช่วยคุณยายด้วยจ้า
หนูบริจาคไป20,000
200เหอะ
โถ น่าจะได้ค่าไวน์ให้คุณยายสักแก้ว จะทำดีต้องมีสติ เช็คก่อนแชร์ จำไว้
ก็ที่ชัวร์ๆก็มีค่ะ ตามหาเด็กหาย มูลนิธิกระจกเงาไงคะ
นั่นก็น่าเชื่อถือ แต่ได้เช็ควันที่ไหมว่าของเก่าหรือเปล่า ได้ตามไปอ่านในเพจในเว็บไหมว่าเด็กกลับบ้านไปหรือยัง
แล้วเรื่องบริจาคอะไรล่ะคะ จะหาที่ไหนที่เชื่อได้
นี่ไม่เคยหาข้อมูลจริงๆเลยสินะ มูลนิธิกระจกเงานั่นก็ใช่ แล้วก็นี่เว็บรวมที่ทำความดีหรือบริจาคโดยหน่วยงานที่เชื่อถือได้ thaigiving.org
แต่ผมไม่มีอะไรจะบริจาคเลยอะครับแต่อยากทำดีมั่ง
กำลังจะพูดอยู่พอดีไปช่วยออกแรงเขาก็มี แถมนี่อีกเว็บ เครือข่ายจิตอาสา volunteerspirit.org แต่ดูดีๆนะ บางอันก็ต้องช่วยค่าใช้จ่ายเขาด้วย
จะหาจากของที่อยากบริจาคหรือองค์กรที่เราอยากช่วย อยากช่วยเหลือเด็ก สัตว์ คนพิการ คนป่วย คนจน
อยากทำอะไรก็มีไปหมดปลูกป่าทาสีโรงเรียนอ่านหนังสือให้คนตาบอดให้กอดฟรีฮัก
เห็นไหมล่ะ internet เนี่ยใช้ให้เป็นมันดีจริงๆ เมื่อนั้น พระอินเทอร์เน็ตช่วยชี้ จะทำดี online มันง่ายจัด เช็คให้ดีก่อนบริจาคง่ายชะมัด หรือจะจัดเต็มอัตรา ทำงานจิตอาสา ลงทั้งแรงทั้งเวลา พัฒนาสังคมเอ่ย